าม อ่ะ เตะ เตะ เออ เก่งจังเลย เตะมาทางนี้อีกแล้วลูกเร็ว เตะมาทางนี้อีกแล้ว เอาผ้าห่มออกสิลูก เอาผ้าห่มออกเร็วๆ เอาผ้าห่มมาให้แม่เร็ว เอาผ้าห่มมาให้แม่ เออ เก่งค่ะ เอา อ่ะ เตะเลยทีนี้ เตะ อ้าว เตะ โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> เตะมาอีก เตะมาอีก เตะมาอีกเร็ว เตะมาอีก เตะมาค่ะ เออ เตะ เอ้า เตะทั้งสองอันเลยเหรอ โอ้โห เตะ เอ้า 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 <laughs> เตะมาอีก เอ้า เตะมาอีก เอ้า เตะเลย เตะมาอีกเลย เตะอยู่นู่นแล้ว ไม่ต้องมาเตะใกล้ขนาดนี้ ไปเตะอยู่นู่นมา ไป เตะอยู่นู่นมาไป โอ้ย อยากไล่เด้ เร็วๆ เตะมา เตะมา เตะมาจากนู่นเลย เตะมาค่ะ เอาไปนั่งเฮ็ดหยัง บ่เบิ่งน้ำหนักเจ้าของเลยเนาะ เจ้านี่ โอ้ เออ เอา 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 เออ เอา เอา <laughs> เออ นอนอ้าจ่างป่างเด้อบัดนี้ อ่ะ ลุก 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 เอ้ย ลุก ลุกมาเตะ มาเตะ เร็วๆ ลุกมาเตะ โอ้ ลุกมาเตะ เอา เอา อย่าเอามาใกล้แม่หลาย นู่น ไปเตะไกลๆ นู่นมา ไปเตะไกลๆ มา เตะมา เตะมาทางนี้ เตะมาหาแม่ทางนี้เร็ว เตะมาหาแม่ทางนี้ เตะมาหาแม่เร็ว เตะ เออ เตะอยู่นู่นแหละ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอา <laughs> ระวังล้มนะลูกนะ หนูอย่าทำ เดี๋ยวมันจะล้ม เออ เออ เอา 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 เดี๋ยวมันจะล้มนั่นน่ะ เอา เตะ เตะ เอา <laughs> เอา เตะ เตะ ขากางเกงก็ได้ โอ้ย เออ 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 ขากางเกงก็ยาวโพด คนขาสั้น เออ เออ กางเกงก็หลุดดีแท้ อ้าว เออ ดึงเอวขึ้นทีลูก เออ เออ จึง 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 เออ เออ โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ เออ ตึง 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 เออ มาบ๊ายบายพี่น้องก่อน บ๊ายบายค่ะ ส่งจูบด้วยค่ะ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสองมือสวยๆ โอ้ย